เนี่ยค่ะ กันแมลงวันแล้วนะคะ เป็นตะข่าย
สวัสดีเพื่อนพี่น้องที่รักทุกๆท่านนะคะ วันนี้พี่ธนันนัทจะพามาดูบรรยากาศของบ้านนอกในเมืองนอกนะคะแถวฟาร์มวัวออสเตรเลียค่ะ บริเวณนี้เป็นด้านหลังของโรงรถนะคะ ซึ่งพี่ธนันนัทจะไม่ค่อยเดินมาสักเท่าไหร่นะคะ กลัวงูอะค่ะ
อันนี้ก็เป็นคอกวัวนะคะ คอกวัวน้อย อันนี้คอกวัวน้อย
คือตอนแรกก็ว่าจะไปฟาร์มวัวนะคะ ออกไปในฟาร์มเพื่อไปดูพวกผู้ชายเขาทำงาน แต่ปรากฏว่าร้อนมากๆเลย <laughs> ก็เลยนั่งรอเขาอยู่ที่บ้านดีกว่านะคะ จนกระทั่งเขากลับมากันนะคะ
ชุก
Don't sit on the veranda.
เขาบอกว่าอย่าขี้ในพื้นที่ของเขานะ สงสารจังเลย ถูกสั่งไม่ให้อึแถวๆนี้ อย่าอึนะ เดี๋ยวเขาดูเอา เดี๋ยวเขาไม่ปล่อยออกมาอีกนะ รู้เปล่า
If they shit on the veranda again, I'll chop head off.
โอ้
Veranda's all nice and clean.
โอ้ สงสารไก่จังเลย นี่ถ้าอึออกมาต่อหน้าต่อตานี่จะเป็นยังไงวะเนี่ย อยากเห็นจังเลย
คือจะบอกว่าช่วงเนี้ยแมลงวันน่ะเยอะมากๆเลยนะคะ แล้วนี่คือขวดดักแมลงวันค่ะ ไอ้ที่ดำๆที่เห็นๆและบินว่อนอยู่ในนั้นน่ะแมลงวันทั้งนั้นเลยนะคะ และข้างล่างก้นขวดนะก็จะเป็นตัวกับดักอะค่ะ เนี่ยค่ะ ครึ่งหนึ่งแล้วนะคะ วันเดียวค่ะ อีกวิธีหนึ่งนะคะ คือป้องกันความรำคาญนั่นก็คือใส่ตะข่ายเลยค่ะ กันแมลงวันแบบนี้เลยอะค่ะ
เนี่ย คลุมหัวกันแมลงวันแล้วค่ะ เนี่ยค่ะ กันแมลงวันแล้วนะคะ เป็นตะข่าย
พี่ธนนัทเป็นคนบ้านนอกนะคะ อยู่บ้านนอกอยู่โคราชค่ะ มาอยู่ที่นี่ก็อยู่บ้านนอกเหมือนกันนะคะ บ้านนอกในฟาร์มวัวค่ะ
มีกองฟางด้วยนะ จริงๆไม่ใช่ฟางค่ะ เป็นหญ้า บริเวณนี้ไม่ค่อยอยากจะเดินเข้ามาสักเท่าไหร่นะคะ เพราะว่า เห็นเขาบอกว่ามีงูเสือ ชอบมาหลบๆอยู่แถวๆเนี้ย จริงๆเขาไม่ได้มาหลบหรอก เขามาหาอะไรกินนั่นแหละ พวกหนูจะเยอะ
สำหรับคลิปนี้ต้องขออภัยในเรื่องของการตั้งค่า ตั้งค่าไม้กันสั่นผิดนะคะ มันก็เลยจะมีวุบวับวุบวับแบบนี้นะ ต้องขออภัยด้วย และนี่คือบรรยากาศบ้านนอกในเมืองนอกนะคะ ที่พี่ธันนำมาให้เพื่อนๆได้ดูกันค่ะ ก็จะมีการเลี้ยงวัวเลี้ยงไก่แบบนี้ค่ะ เหมือนบ้านเรานั่นแหละนะคะ ไม่มีอะไรแตกต่าง กลิ่นหญ้ากลิ่นดินคล้ายกันเลยค่ะ วันถัดมาก็ประมาณนี้หาเก็บไข่ไก่แล้วค่ะ
มาเก็บขี้ไก่ เอ้ยไม่ใช่ มาเก็บไข่ไก่ ต้องขังไว้อย่างเงี้ยมันแมลงวันเยอะมากๆค่ะทุกคน เยอะจนไม่อยากจะเดินนะ เป็นไงบ้าง สบายดีกันไหม โดนขังอ่ะ โอ้ เนาะโอ้โอ้น่าสงสาร